สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะ มาแนะนำการใส่ลูกกระสุนฮะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยยิงปืนฮะอันนี้เป็นปืนจุดสามแปด สมิทแอนด์เวสสันครับผม หลักการก็คือเนี่ยโม่อยู่นี้ ดัน ปลดล็อกออกเอาโม่ออกมา โม่ออกมาเสร็จปุ๊บนี่ฮะ ใส่ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลังจากนั้นนะครับเราจะไม่ตบโม่เข้านะฮะ จะใช้เป็นวิธีการดันฮะ เพราะถ้าทำอย่างนั้น โม่จะพังแล้วนะฮะแล้วพอเข้ากิฟอย่างนี้นะครับ คืออยู่ในขั้นที่พร้อมยิงแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการสาธิตยิงให้ดูนะ เนี่ยการจับ การจับลูกโม่ต้องจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้ปุ๊บอ่ะ ขึ้นมา พอยิงเสร็จผมทำการเคลียร์ปืนฮะ ให้ปืนอยู่ในรูปแบบที่ปลอดภัยตลอดเวลาฮะนี่ครับ นี่ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ